โอ้เขาก็ทายมาพี่แล้วก็เห็นคือเก่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้อ่าจะมีการถ่ายทำวิดีโอสำหรับเอาไว้อ่า
ก็เขาไปไปอย่าปากอย่าปากเขากำลัง บรรยาย
ให้คนไทยได้ดูนะครับ เป็นการแต่งกิ่งระดับ อ่าขั้นฝีมือหน่อยนะครับ เพราะว่าคนที่แต่งนี่ก็มีแต่อายุงานห้าปีนะครับ อ่าสวัสดีครับพี่ครับผม
สวัสดีครับ
ให้ความร่วมมือหน่อยฮะ
ครับผม
เอ่อแต่งกิ่งไอ้อะไรครับเนี่ย
เอ่อพันการ่าครับแอปเปิล
อ๋อ ก็ ดูดูนะครับว่าลักษณะการแต่งพี่ก็ลองอธิบายดูนะครับผมจะจับภาพกล้องให้
เราเขาต้องการแดดครับพันนี้ครับ
อ๋อ
มันต้องเปิดใบแหนงอ่อนข้างบนครับ
จริงจริงจริงอย่าว่าแหนงนะมัน
นี่ลักษณะนะครับ ตัวนี้มันเป็นเอ่อตัวมีมีมีลูกครับ มีดอกครับเอ่อแหนงตั้งขึ้นมันไม่มีครับ
จริงว่ายังว่าแหนงอยู่
มันเป็นแหนงจริงจริง
ครับวิธีการแต่งครับ
หูห่างเลย คือมึนหรอปะ มันคือมันหล่มเริ่มมันตก
พวกมึงจะไหนมันมีตะขาบน้ำแข็งอยู่บันไดมึงหันเดียว
ต้องออกอีกเยอะหน่อยนะครับท่านี้
กูบ่สงสารไผดอกกูสงสารแต่ว่าตาเลย เลือดเป็นจำเป็นจำ
นี่นะครับดูพี่เขาแต่งนะครับผม
มันจงว่าเห็น
ลักษณะนะฮะ ดูการแต่ง ชูงานนะฮะ
มือหล่มยังมาอยู่ในผืนดินในมือบันไดเป็นนุ่งผ้าอะไรพวกนี้
ที่ใส่มัน
ที่ตรงนี้คืออะไรครับเออตรงที่ตัดออกตรงนี้คือลักษณะอธิบายด้วยครับเพราะว่า บางที คนดูเขาจะไม่เข้าใจนะครับ
บอกน้ำแน่นี่ควบเย็นควบหนาวบอกไว้น้ำแน่
ไม่ให้มันพันกันนะครับ ปล่อยไว้เวลามีลูกมันจะไม่เบียดกันนะครับ ถ้ามันเกะกะถ้ามันย้อยลงเราก็ต้องเอาออกนะครับ
ปกติแล้วการแต่งกิ่งของเราเนี่ยมันจะมีหน้าฝนนะครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีแมคคานิงขาวนะครับเราจะถ่ายภาพให้ดูตรงนี้ครับ ภาพแมคคานิงเป็นเป็นน้ำแข็งนะครับ
ครับ
ทำมาได้กี่ปีแล้วครับพี่ครับ
ก็ประมาณห้าปีหนึ่งเดือนครับ
คงจะใช้ฝีมือในการแต่งก็มีประสบการณ์มากพอสมควรนะครับ
ครับก็พอมีบ้างครับ
เอาจะไปฝั่งโน้นนะฮะ
ครับผม
อีกขอบคุณมากครับผม
บ่บ่เอาบ่เก็บ
ไม่ใช่การหัวเราะนะครับการเอาจริงนะนี่ ไม่ใช่เล่นนะนี่
การแต่งกิ่งของเรานะครับ อย่างนี้มันต่ำนะครับ
อ่าสวัสดีครับพี่ผมสวัสดีคร
พยายามเรา สวัสดีคัรับ
บ อ่า
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับผมชื่ออะไรครับจากที่ไหนครับผม
อ๋อเชิดบุรีรัมย์ครับ
อ่าทำอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับผม
ทำมา สามเดือนแล้วครับ
อ๋อไม่เป็นไรฮะเราถือว่าเราได้มีส่วนร่วมในการ ทำผลไม้ระดับโลกนะฮะส่งออกอเมริกานะครับนี่คือกิจกรรมผู้อยู่เบื้องหลังในการ ทำผลไม้นะครับ
ครับผม
ที่เราได้กินกันที่ว่าอร่อยงดงามนั่นก็มาจากฝีมือแรงงานคนไทยนะครับ
คนไทยนะครับ
ดูพี่เขาทำนะครับอ่า
อันนี้กำลังแต่งกิ่งนะครับ
ครับผม
กิ่งไหนที่มัน แหนงมันแตกใหม่อย่างนี้เราก็ต้องตัดออกนะครับเพราะมันไม่มีหมากนะฮะ
ไหนไหนใหม่เป็นไงพี่โชว์หน่อยฮะโชว์หน่อยฮะ
ครับ
อยากรู้
กิ่งนี้เราก็ไม่เอานะครับ อย่างนี้ครับ
อ๋อ นี่นะครับ
ครับผม
นี่คือเป็นเทคนิคส่วนในบุคคลนะฮะเพราะที่สวนของเราเนี่ยต้องมีการวิจัยนะครับผม
ถ้ากิ่งนี้เราเก็บไว้นะครับอย่างนี้ครับ มันจะเป็นหมากนะเป็นลูกนะครับ อย่างนี้เราไม่เอานะครับ ที่มันแหนงแตกใหม่เราไม่เอานะครับ ตัดออกนะครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นะครับถ้าคนไม่เคยเห็นต้นแอปเปิลนะฮะจะเป็นอย่างนี้นะครับดูนะครับลักษณะ
ลักษณะของแอปเปิลนะครับ
ครับผม
ต้นแอปเปิล
ต้องใช้บันไดด้วยใช่ไหมพี่นะสูงมากเนาะ
ต้องขึ้นบันไดครับเพราะว่าต้นมันสูงมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่นะ
ครับผมครับผม
ที่ให้ความรู้นะครับผมสำหรับภาพนี้นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อลงครับ
จากจังหวัดอะไรครับผม
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์นะฮะทำงานที่ได้กี่ปีแล้วครับ
เอ่อ สองปีกว่าครับ
สองปีกว่า โอ้ถือว่าเก่งนะฮะสองปีที่ว่าถ้า สำหรับ การแต่งนี่อธิบายหน่อยครับพี่การแต่งนี่จะทำยังไง
ก็ก้านแดดนะครับตัวไหนที่มันกิ่งมันสานกันก็ต้อง เปิดออกนะครับเปิดออกเพื่อให้ได้รับแสงแดด เพราะว่ามันที่ไหนมันรกก็ที่ไหนมันรกก็ เราจะต้องแต่งออกที่มันตั้งก็คือมันจะสูงขึ้นเยอะเราก็ต้องตัดออกนะครับ ให้มันไว้ติดกิ่งนอนๆนะครับ
เอาลักษณะอย่างนี้เป็นไงครับพี่หมายถึงว่าสมมติว่าเราจะแต่งยังไงให้มันออกผลดียังไม่ดีเราลองอธิบายหน่อยครับเพราะว่าส่วนมากคนจะไม่รู้จัก
ลักษณะนี้ก็คือมันมันเยอะนะครับนี่ถ้าเกิด
มันเยอะ อ่าแล้วพี่ลองแต่งนะฮะแต่งดูจะจับภาพให้
มันออกลูกมาก็จะทับกันนะครับเราก็จะตัดกิ่งนี้ออก
อ๋อ
เพื่อให้มันโล่งนะครับ ลูกมันจะไม่ได้เบียดกันนะครับ
ครับผมนี่นะฮะ
ที่มันยาวหน่อยมันย้อยก็ต้องตัดออก
ส่วนมากที่ คนคนไทยที่เราได้กินผลไม้ส่วนมากจะไม่ได้กินที่ทางอิสราเอลนะฮะดูพี่เขาแต่งเขาอธิบายดูนะฮะว่ามันลำบากยังไงนะฮะดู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 แมคคานิกยังขึ้นนะฮะเต็มเลยครับผมข้างล่างดูจะเป็นแมคคานิก
ก็ ที่มันอยู่ข้างล่างนี้นะครับพอมันออกผลมาก็จะไม่โดนแดดนะครับเราต้องตัดทิ้ง เพื่อให้มันอยู่ข้างบนนะครับลูกมันจะได้อยู่ข้างบนได้รับแสงแดด กิ่งล่างนะครับ อย่างนี้ก็ไม่สวยนะครับ
นี่คือสายพันธุ์อะไรพี่
เพราะว่า
สายพันธุ์อะไรครับสายพันธุ์อะไรเนี่ย
ออกลูกมา
ชื่อชื่อชื่อของไอ้ที่แต่ง
ชื่อพันธุ์ของนี่คือแอปเปิลคือกาล่านะครับเป็นของภาษาอิสราเอลนะครับ
กาล่า
กาล่า
ไออยู่ที่เมืองไทยเรามีการไอ้ได้ส่งไปไหมฮะได้ส่งออกไหมฮะพันธุ์นี้
เมืองไทยคงไม่ได้ส่งครับเพราะว่าเมืองไทยก็จะเป็นประเทศจีนนะครับนำเข้านะครับบ้านเราไม่ได้รับจากประเทศนี้นะครับ
อืม อืม
บ้านเรา
นี่นะฮะอันนี้ได้ความรู้จากพี่ณรงค์เขานะฮะคนบุรีรัมย์นะฮะอันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะฮะเพราะว่า
ครับครับครับขอบคุณครับ
YouTube นี่ผมก็จะลงเผยแพร่ให้คนไทยบางคนที่ยังไม่ได้รู้ประวัตินะฮะความเป็นมาของสายพันธุ์แอปเปิลขอบคุณครับผมเดี๋ยวผมจะไปฝั่งโน้นนะครับ
ครับผม ครับผม
นี่นะครับลักษณะของสวนของเราแต่ละคนดูการทำงานก็จะมีความทะมัดทะแมงนี่แหละครับฝีมือแรงงานไทยของเรา
เอายาที่ตู้ไปชาติหรอ
ทำที่ไหนเขาก็เป็นที่ยอมรับของ แรงงานโลกนะครับอย่างพี่เขานะฮะ
ไม่ได้ไปหาลูกชาติ
เราจะเดินไปที่รอบๆตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์กาล่านะฮะก่อนอื่นเราจะไปเข้าที่สายพันธุ์สตาร์กิ้งนะครับสตาร์สตาร์กิ้งนี่เป็น สายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ ออกจะสีแดงสดๆแล้วจะมีรูปดาวอยู่ข้างในเล็กๆอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าชื่ออะไรครับผมชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อมุ้ยครับ
มุ้ย
เอ่อ
จังหวัดอะไรครับจังหวัดอะไร
อ๋อมาจากอุดรธานีบ้านเรานี่เองครับผม
ดอนธานีนะฮะโชว์หน้าหน่อยฮะโชว์หน้าหน่อยฮะโชว์หน้าให้ คนไทยด้วยนะครับ
ฝั่งนี้มาเนาะ
อ้าวมงอยากเข้ากล้อง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าสายพันธุ์อะไรสายพันธุ์อะไรอธิบายให้พี่ก็ฟังนะครับ
อ๋อสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ Starking นะครับผม
สตาร์กิ้ง
ลักษณะดูก็จะเป็นเราจะเอากิ่งที่ขึ้นมาใหม่นะครับ ที่เป็นยอดที่ขึ้นมาใหม่นะครับ ออกไปนะครับ เพื่อไม่ให้กิ่งที่มัน ที่เพื่อไม่ให้กิ่งเก่าที่มัน ขึ้นมามัน ทะแยงกันนะครับ ในกรณีที่มันจะเป็นทะแยงเข้ามาหากันนะครับ
อ่าซูมจะซูมจะซูมให้ดูนะฮะซูมให้ดูนะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ลูกลูกจะไม่ ดกนะครับ
มองไม่ชัดซูมซูมดูลักษณะกิ่งดูดูดูกิ่งนี้นะฮะอย่างเช่นกิ่งนี้มันคือกิ่งอะไรครับพี่
เราก็ต้องเอากิ่งใหม่ออก ครับ อ๋อกิ่งนี้เป็นกิ่งที่มันทะแยงกันนะครับ สังเกตดูที่มันไขว้กันนะครับเราเอาออกกิ่งหนึ่งครับ
ทะแยงอ่าดูนะดูนะครับดูดูดู
เนี่ยครับ
นี่อ่า
ครับผม
โอเคนี่ฮะดูนะฮะว่าลักษณะแต่ละกิ่งเนี่ยมันจะออกนี่คือลักษณะที่จะออกผลนะฮะนี่คือตัวนี้จะออกผล ซูมให้ดูนะฮะตรงนี้จะเป็นผลของแอปเปิลแต่นี่คือกิ่งที่อ่าเขาเรียกว่าเป็นตัวกิ่งหลักแล้วก็จะมีอย่างนี้ก็คือจะไล่กันลงมาตามระดับนะฮะจะเป็นผลพวกนี้จะเป็นผลทั้งนั้นนะฮะผลแอปเปิลเนี่ยฮะแล้วสังเกตดูลักษณะชัดๆนะครับจะซูมกล้องให้ดู นี่ฮะนี่คือผลที่จะออกเป็นแอปเปิลพันธุ์สตาร์กิ้ง นี่นะฮะสังเกตดูให้ดีจะเป็นยอด นะฮะ อ่านี่ครับสำหรับอ่าฝีมือการแต่งนะฮะจากคนไทยของเรานะฮะคุณอะไรนะฮะคุณชื่อเต็มเต็มชื่อจริงๆนะครับผม
อ๋อสุทธิเกียรติครับผมสุทธิเกียรตินะฮะ
สุทธิเกียรตินะฮะคนจากอุดรนะครับขอบคุณมากครับผมเราจะไปฝั่งโน้นนะฮะจากสตาร์กิ้งก็จะไปสายพันธุ์ อ่าเป็นกาล่า ฮะผมอยากถ่ายทอดวิดีโอนี้ให้กับ คนที่อยู่ประเทศไทยที่ยังไม่เคยเห็นต้นแอปเปิลนะฮะหรือว่าการทำงานว่ามีความลำบากมากนะฮะ อ่าผมจะไปฝั่งโน้นต่อนะครับ อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้เราก็ได้อ่าตั้งใจถ่ายทำวิดีโอสู่สายตา อ่า ชาวไทยนะครับนี่เป็นฝีมือแรงงานคนไทยทั้งนั้นนะครับ
ดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม อ่าแล้วอ่ากรรไกรอยู่ที่ไหนนะฮะจะไปแต่งทำอะไรเอาเอามานี่
นี่ฮะกรรไกรฮะกำลังจะเต็มตัวอยู่ ฮะ
อ่ะนี่สายพันธุ์อะไรสายพันธุ์อะไรที่เราจะแต่งอยู่ตรงนี้เป็นสตาร์กิ้งหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้หนาว
ตากินค่ะ
สตาร์กิ้งนะฮะ
ฮะกำลังแต่งตัวอยู่นะมงลงดอยนะมงลงแดง
ไถ ฮะ
นะฮะวันนี้มงลงแดงขอ เป็นพระเอกด้วยคุณนะฮะสวัสดีครับ
อ่า จังหวัดอะไรครับจังหวัดอะไร
จังหวัดน่านนะ
น่านนะฮะ
จังหวัดน่านบ้านเรานะฮะ
นี่นะครับส่วนมากที่ผ่านมาจะเป็น
ฮะ
อุดรแล้วก็ทางอีสานเรานะฮะเพราะมีความขมักเขม้นในการทำงานนะฮะ
นะฮะ
แต่ที่นี่จะมีแหวกแนวมาก็คือว่าน่านนะครับผมเอาไปอธิบายเลยฮะอธิบายเลยครับ
หลงทางมานะ
อ่ะ
สายพันธุ์สตาร์กิ้งอธิบายนะฮะ
นู่นนู่นนู่นหลวงตาอธิบาย
อ่ะอธิบายก่อนอธิบายก่อนอันนี้
บอกบอกบอกค่อยอธิบายไม่เก่ง
อ่ะโทรศัพท์เออมา
<laughs> นะมงลงดอยมาช่วยกันแต่งกิ่งนะมงลงดอยวันนี้
อธิบายดูมองดู ใส่เหลียง